สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมีสเปรย์เซรั่มมาแนะนำค่ะ ตัวนี้นะคะนี่ Increase Magic Hair นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นตัวโปรดของจ้านะตอนนี้เลย เพราะว่าเขาแบบ perfect อะมากๆทำไมต้องเป็นสเปรย์เซรั่มพี่จ๊ะคืออันนี้มันเป็นสเปรย์ปิดผมขาว ปิดผมบาง คนที่แบบหัวล้านอย่างของจ๊ะเนี่ยจ๊ะจะมีปัญหาคือตรงนี้ อันนี้คือตอนจ๊ะฉีดไปแล้วนะ นิดหนึ่งนะคะ คือจ๊ะจะมีเวลาจะรวบผมอะเนี่ยอย่างเงี้ยน่ะเห็นปะหัวล้านเวลารวบผมอะไรอย่างเงี้ย เห็นปะ มีปัญหาจ้ะ แล้วคนที่แบบว่าผมงอกผมอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ช่วยได้เลย และตรงนี้ก็มีเซรั่มพี่จ๊ะก็คือว่าเขามีเซรั่มอยู่ในสเปรย์ด้วย คือวันนี้เราปิดผมบาง ฉีดปิดผมบางใช่ไหมคะ แต่วันนี้คืนดีคุณขาผมขึ้นมาด้วยค่ะ เพราะว่าเซรั่มทำให้ ผมเราขึ้น อ่ะ เดี๋ยวลองฉีดกันนะคะ เรียวๆนะคะ เนี่ย โอ้โห คือดีอะคุณ นี่คุณ แต่มันจะแห้งยากกว่าสเปรย์ปกตินิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นธรรมชาติ เป็นออร์แกนิกค่ะ แล้วก็มีเซรั่มด้วยนะคะ คืออันนี้ข้อดีที่จะชอบมากๆ คือ1เลย ไม่ระคายเคืองหนังศีรษะ 2 ไม่แห้งค่ะ 3 ไม่ลอก และที่สำคัญคือกลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมาก อันนี้คุณค่ะไปลองหาซื้อกันนะคะ ไปตำเลยจ้ะแม่ Increase Magic Hair นะคะ โห รสอะอันนี้สีน้ำตาลนะคุณ นี่เอามือเกลี่ยๆเกลี่ยๆได้เลยจ้า คือเลิศ เว้ย โอ้โห ประมาณสัก ถ้าไม่ใช้ไดก็ประมาณ 5-10 นาที แต่ถ้าใช้ไดก็ประมาณนาทีกว่าๆก็แห้งแล้ว เดี๋ยวฉันไปไดผมกันนะคะ บ๊ายบาย